แนวปฏิบัติการดูแลสายฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม 1. แนวปฏิบัติการทำแผลสาย Double Lumen Catheter 2. แนวปฏิบัติการดูแลหลอดเลือดถาวรที่ใช้ในการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม แนวปฏิบัติการทำแผลสาย Double Lumen Catheter อุปกรณ์ 1. เซต wet dressing จำนวน 1 เซต 2. แมส 1 ชิ้น 3. ถุงมือ sterile 1 คู่ 4. 2% คลอเฮกซิดีนใน 70% แอลกอฮอล์ หรือใช้เบตาดีนในกรณีที่แพ้ 2% คลอเฮกซิดีน 5. ถังขยะติดเชื้อ 6. พลาสเตอร์ปิดแผล Fixomull ขั้นตอนปฏิบัติ 1. ล้างมือด้วยสบู่เหลว 7 ขั้นตอน 2. สวมแมสทั้งพยาบาลและผู้ป่วย 3. เปิด dressing ที่แผล exit site ของผู้ป่วยออกให้หมด สังเกตดู exit site ว่าผิดปกติหรือไม่ เช่น การอักเสบ บวม แดง เลือดออกมาก ไหมเย็บหลุด เป็นต้น 4. ล้างมือให้สะอาดอีกครั้งด้วยแอลกอฮอล์เจล 7 ขั้นตอน 5. สวมถุงมือ sterile 6. ทำความสะอาดแผลบริเวณรอบ exit site และแผลเย็บ ปิดสาย Double Lumen Catheter ด้วย 2% คลอเฮกซิดีน หรือเบตาดีน ตามด้วย 0.9% Normal Saline ในกรณีที่แพ้ 2% คลอเฮกซิดีน เช็ดในลักษณะเป็นวงกลมออกไปจาก exit site จากด้านในออกไปด้านนอก ประมาณ 10 เซนติเมตร และทำซ้ำครั้งที่ 2 เพื่อให้ทำความสะอาดรอบปากแผลได้ทั่วถึง 7. ทำความสะอาดภายนอกสาย Double Lumen Catheter เช็ดบริเวณสายและผิวหนังบริเวณรอบสาย Double Lumen Catheter ด้วย 2% คลอเฮกซิดีน หรือเบตาดีน ตามด้วย 0.9 Normal Saline ในกรณีที่แพ้ 2% คลอเฮกซิดีน เช็ดในลักษณะเป็นวงกลมจากด้านในไปด้านนอกประมาณ 10 เซนติเมตร และทำซ้ำครั้งที่ 2 ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ให้บริเวณสาย Double Lumen Catheter ซึ่งฆ่าเชื้อแล้วสัมผัสกับวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ปลอดเชื้อ 8. ปิด Exit Site และห่อสาย Double Lumen Catheter ด้วยผ้าก๊อซ sterile แล้วปิดแผลด้วยพลาสเตอร์ฟิกโซมอล ข้อปฏิบัติในการดูแลผู้ป่วยใส่สายฟอกเลือด Double Lumen Catheter รักษาความสะอาด ห้ามแผลเปียกน้ำ หากเปียกให้รีบมาโรงพยาบาลเพื่อทำแผลทันที ห้ามแกะผ้าปิดแผล หากหลุดให้รีบมาโรงพยาบาลเพื่อเปลี่ยนผ้าปิดแผลทันที หากปวดบวม มีไข้ มีเลือดหรือหนองออกจากบริเวณที่สายออกจากผิวหนัง หรือพบว่าสายเลื่อนหลุดออกมา ให้รีบมาโรงพยาบาล หากมีอาการคัน ผื่นขึ้นบริเวณผ้าปิดแผล ให้แจ้งพยาบาล ไม่ควรทำให้สายหักงอ เช่น นอนทับ งอขา เพราะอาจทำให้สายตัน ผู้ป่วยที่ใส่สายฟอกเลือดที่คอ ในวันที่มีการฟอกเลือด ให้ใส่เสื้อที่มีกระดุมผ่าหน้า เพื่อความสะดวกในการทำความสะอาดแผล แนวปฏิบัติการดูแลหลอดเลือดถาวรที่ใช้ในการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม 1. ควรออกกำลังกายฝ่ามือและแขน โดยวิธีกำลูกบอลเล็กๆ บีบค้างไว้นับ 1-5 แล้วคลายมือ เป็นจังหวะ กำ เกร็ง ปล่อย อย่างน้อยวันละ 1,000 ครั้ง เพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดของแขน ทำให้หลอดเลือดโตขึ้น ผนังหลอดเลือดแข็งแรงและยืดหยุ่นได้ดี 2. ดูแลแขนข้างที่ทำเส้นให้สะอาดอยู่เสมอ 3. หมั่นตรวจหลอดเลือด ประเมินการสั่นสะเทือนของเส้นและฟังเสียงฟู่ ว่ายังมีเสียงฟู่หรือไม่ หากไม่มีเสียงฟู่ให้รีบปรึกษาแพทย์ 4. ห้ามเจาะเลือด วัดความดัน แทงเข็มให้เลือด หรือยาทางหลอดเลือด ในแขนข้างที่ทำเส้น 5. ไม่นอนทับแขน ไม่ใช้แขนหนุนศีรษะ ไม่ใส่นาฬิกา แหวน กำไล ในแขนข้างที่ทำเส้น ไม่สวมเสื้อผ้าที่รัดแขน ไม่ใช้แขนข้างที่ทำเส้นยกของหนัก ระวังการกระแทก หรือถูกของมีคมกระทบ 7. ห้ามแกะเการอยสะเก็ดบริเวณแทงเข็ม เพราะอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ 8. ถ้าเกิดการบวมเขียว ช้ำบริเวณแทงเข็ม 24 ชั่วโมงแรก ให้ประคบความเย็น หลังจากนั้นให้ประคบอุ่นได้ ห้ามนวดคลึง 9. สังเกตลักษณะเส้นเลือดที่ตัดต่อไว้ ถ้าพบว่ามีการบวมแดง ร้อน หรือมีหนองบริเวณแนวเส้น ให้รีบมาพบแพทย์ 10. กรณีหลังฟอกเลือดพบว่ามีเลือดออกที่รูเข็ม ให้ใช้ผ้าก๊อซสะอาดกด แล้วปิดด้วยพลาสเตอร์ หากเลือดไม่หยุดไหล ให้รีบมาโรงพยาบาล ด้วยความปรารถนาดีจากหน่วยไตและไตเทียม โรงพยาบาลวารินชำราบ